มาแล้วนะคะ เสาสวยๆของเรานะคะสิบเจ็ดต้นของเรานะคะหน้าห้าแต่สวยมากๆนะคะ หน้าห้าบอกเลย ว่าคือหน้าห้านี่คือเกือบเกือบเกือบจะหน้าหกอยู่แล้วนะคะแต่เราก็ยังแบบหน้าห้าอยู่นะคะ นะคะสวยๆเลยนะคะ แบกกันไปแล้วนะคะ อ่า นี่นะคะจะมาอีกแล้วนะคะนี่นะคะเตรียมแล้วนะคะ น้องๆเขาเตรียมพร้อมจะแบกกันอยู่แล้วนะคะข้างบนก็ยังเอาไม่เสร็จนะคะ อีก สองต้นนะคะ อ้าวได้แล้วครับได้แล้วนะคะ อ่าวันนี้น้องแม็กน้องแม็กจะแบกคนเดียวนะครับน้องแม็กแบกคนเดียวโอเคเก่งมากเอ้ยเก่งมากนะครับเก่งมากนะครับ ทีมงานพี่นิสอย่างใช่ไหม ทีมงานพี่นิสอย่างแบกคนเดียวก็ไหวนะครับ นะครับเสาหน้าห้าของเรานะครับนะ ไปแล้วนะครับน้องแม็กของเรานะครับไปแล้วนะครับ แน่นอนไม่เล่าแน่นอนไม่เล่าน้องชายค่ะอ่า มา ต่อมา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  แบกกันเลยนะครับทีมงานเราแข็งแรงพอต้นละคนไปเลยนะครับเป็นยังไงนะครับไม่มีสองนะครับ ชุดนี้จัดไปเบาๆเบาๆนะคะสิบเจ็ดต้นเบาๆนะคะ เก้าพันนะคะเป็นไงคะเบาไหมเบาหวิวเบาหวิวนะคะเป็นไง ลูกน้องนิชานะคะ ทุกคนจะเก่งทุกคนนะคะ เรียกว่าแข็งแรง ปึงปังกันทุกคนนะคะ อ่า มาแข็งแรงกันทุกคนมาโอ๊ตแบกโชว์สิโอ๊ตแบกโชว์พี่นี้หน่อยสิ มา ต้องแบกโชว์คนละต้นนะครับวันนี้ อ่าพี่นี้จะโชว์อ่าลูกค้าพี่นี้นะครับ โอเคโอ้โหมาแล้วนะครับลูกน้องนะครับแบกโชว์ต้นหนึ่งแล้วครับนี่ลูกน้องหนุ่มๆของเราหล่อๆทั้งนั้นนะครับลูกน้องเรานะครับ หล่อๆทุกคนนะครับ อ้าวเอา น้องแม็กไม่ไหวซะแล้วนะครับต้องใช้หมอนซะแล้ว ปวดบ่านะครับ อ้าว อ้าวพี่แม็กของเราใช้หมอนซะแล้วนะครับนี่ไงเสาสวยมากนะคะชุดนี้เอาจริงๆ เสาตรงเป๊ะเลยนะคะสวยเนี่ยเสาสวยเสาหล่อเหมือนคนแบกไหมไงน้องแม็กใช่ไหมโอเคตามนั้นจัดไป นะคะ จัดไปถูกๆนะคะพร้อมส่งฟรีนะคะ วันนี้นะคะจัดโปรพร้อมส่งฟรีนะคะนานๆทีนะคะจะส่งฟรีนะคะ ลูกค้าท่านไหนต้องการก็ รีบๆเลยนะคะ โทรมาหานิชาได้นะคะ ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะ นะคะ มาแล้วนะคะ เจ๊ของเรามาแล้วนะครับ โอ้โห แบกคนละต้นเลยนะครับ หนุ่มๆของเรานะครับ วันนี้ นะครับ ท่านใดสนใจโทรมาเลยนะคะ สิบเจ็ดต้นนะคะ หน้าห้ากัน หน้าสี่นะคะ หน้าสี่จะมีอยู่ ห้าต้น หน้าห้ามีอยู่สิบสองต้นนะคะ จัดไปเบาๆ เก้าพัน บาทนะคะ เบาๆนะคะ เบาๆนะคะ เบาๆกันเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับพื้นเราจะลงแล้วนะคะ พื้นสวยๆจะลงมาแล้วนะคะ พื้นสักของเรานะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ จะทยอยลงมาแล้วนะคะ ยาวหกเมตร หน้าสิบสองนะคะสำหรับพื้นสักของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดกันสวยๆกันเลยนะคะสำหรับพื้นสักเนี่ยทยอยลงมาแล้วนะคะ เรามาดูพื้นสักกันนะคะ อ้าวอึ๊บโอ้โหสองหนุ่มสองหนุ่มสองมุมมาแล้วนะครับ ต้นสุดอ่ะยังไม่สุดท้ายนะครับ
แกนแกน
อ่าแกนแกนมานะครับวันนี้ยังไม่สุดท้ายนะครับ นี่นะครับ พื้นนะครับ นี่พื้นสวยมากนะครับ
หลังหลัง
พื้นสวยมากนะครับ สวยมาก โอเค ยาวหกเมตร มีอยู่สิบห้าแผ่นนะคะ หน้าสิบหน้าสิบสองมีสิบห้าแผ่นสวยมากๆนะคะ หนานิ้วนะคะ หลังนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวนิชาไป ถอนตะปูตัดแต่งหัวนะคะเนาะ แล้วนิชาจะเอ่อ จะขาย จะจัดราคาโปรขายยกเท่าไหร่เนาะหรือขายเหมาเนาะ โอเคกันเลยนะคะสำหรับชุดนี้จัดได้จัดเลยนะคะ ฝักชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ นี่นะคะ หน้าสี่นะคะสำหรับเสาเรานะคะ หน้าสี่เนี่ยนะคะ สวยๆนะคะ นะคะ หน้าสี่นะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับเสาทั้งหมดสิบเจ็ดต้นนะคะ สิบเจ็ดต้นแค่เก้าพันนะคะ นะคะ ที่ไม่มีที่ไหนแล้วนะคะ มีที่นิชาที่เดียวนะคะ รับรองได้เลยนะคะ
เอาเปล่า
แถมส่งฟรีอีกนี่ โอ้โห สุดยอดนะคะ แม่ค้าแบบ สวยแล้วก็ใจดีก็นิชานี่เลยค่ะอ่า โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย